สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าหันมาดูกันหน่อย ทุเรียนมาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะ โอ้ดีใจมากเลยที่ถ่ายให้ดูอันนี้คือซุปเปอร์ แล้วก็ เก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จริงๆตอนแรกแล้วสั่งสองอันนี้ แล้วก็เขาก็บอกให้ดูเดี๋ยวเออพอ เราก็ถามเกี่ยวกับอีกอันหนึ่งพอเราเห็นรูปอะเนาะเราก็เอ๊ะมันสวยดีรอเอ่อให้เขาส่งมาให้เขาก็เราก็บอกว่าโอเคเขาส่งมาให้พร้อมกันเลยเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ ดีใจมากเลยดีใจมากเลย อืมอันนี้ซุปเปอร์ จะเป็นยังไงเนี่ย สีมันก็ไม่เหลืองเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยชอบทานทุเรียนแฉะ เพราะฉะนั้น มันก็คนทางนี้เขาก็ทานทุเรียนแฉะกันเขาไม่เหมือนบ้านเราอันนี้เก้าสิบเก้านะคะ เก้าสิบเก้าเขาบอกว่าเม็ดมันจะ เอ่อเล็กน้อยน้อยกว่าอันโน้น อันโน้นนะคะสองกิโลสองกิโลกว่าแกะมาก็ได้เยอะเหมือนกันนะสองชั้นน่ะ ส่วนอันนี้เวลาเขาเอ่อเวลาเขาเอ่อ เขาชั่งกับลูกนะคะอันนี้จะเขาบอกว่ามันจะดีกว่า เอ่ออันนี้ หนึ่งกิโล ในลูกนะคะก็ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวปิดก่อนเพราะว่ากลิ่นมันออกมาเดี๋ยวคุณสตีฟ <laughs> เข้ามาแล้วจะตกใจแต่เขาดีใจมากเลยอะที่เราได้ บอกเขาบอกโอ๊ยฉันเจอที่สั่งที่ทุเรียนแล้วนะ แล้วเขาฉันจะให้เขามาส่งแล้วนะโอ้เขาบอกเขาดีใจด้วยนะแหมเราก็โอเค อันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งถ้าทางว่าอันนี้จะสวยที่สุดนะ แล้วถ้าเราทานสามอันนี้แล้วก็เราจะดูว่าไหนอร่อยแล้วเราก็สั่งเขามาให้เขามาส่ง ก็อันนี้นะคะสีเหลืองอันนี้ค่อยๆจะถ่ายวิดีโอให้เขาได้ดูแล้วจะแกะอันนี้ก็ลูกนี้อ่ะสองกิโลนะคะก็เท่ากับอันซุปเปอร์อันนี้ถ้าทางเม็ดจะเล็กและสีเหลือง จัด นะคะแล้วก็มาดูกันจะบอกเลยว่าเราทานอันไหนอร่อยแต่ถ้าทางอันนี้จะดูดีแล้วอีกสองอันนั้นอาจจะดีสำหรับที่เราจะเอาไปทำ น้ำกะทิทุเรียนแต่ปกติเนี่ยเราก็ชนิดที่ว่า เราเอา เนื้อทุเรียนเนี่ยผสมกับ ครีมนะคะ coconut cream แล้วก็ถ้าจะเติมน้ำตาลก็ควรจะเติมไปนิดหน่อยแล้วก็เกลือที่สำคัญนิดนึงนะคะเอาละค่ะแค่นี้แล้วก็จะบอกมาว่าอันไหนอร่อยที่สุดนะคะขอบคุณมากที่มาตามดูค่ะดีใจจังเลย